ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับดูไมค์ก่อนนึกว่าอยู่ข้างนอกถ้าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเสียงลมมันเข้านะครับ ก็วันนี้พอดีมีเพื่อนสอบถามมานะครับรู้สึกว่าจะสองเจ้านะครับเขาถามว่า เล็กปรับนอกกับเล็กปรับในอันไหนห้องลมใหญ่กว่ากันนะครับ ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันก็น่าจะพอกันนะครับแต่สมัยนี้นะถ้าที่ผมเจอนะครับก็น่าจะเป็นตัว เล็กปรับในเนาะเพราะอะไรมันถึงใหญ่กว่าเพราะว่า วาล์วเยื้องทุกวันนี้แบบห้องใหญ่ ใหญ่ธรรมดาใหญ่พิเศษมันก็มีทำมานะครับมันก็มีของค่ายแรงดันนะครับ ไม่ใช่แรงดันดิ สายลมบรรจุหลอดหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะน่าจะใช่นะครับมันจะมีแบบ ห้องใหญ่พิเศษนะครับแล้วก็ใหญ่พิเศษไม่พอยังมีตัวต่ออีกนะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งเนาะที่ ทักมา ในคลิปที่แล้วว่าเป็น วาล์วปรับนอกจะทำห้องลมต่อได้ไหมมันทำได้นะครับก็มีคนทำกันหลายเจ้านะครับก็มีหลายเจ้าก็พี่เขาทักมาผมก็แนะนำให้ไปแล้วเนาะ ก็ ตัวปรับนอกนะครับ มันมีคลิปเก่าๆนะที่ผมเคยถอดให้ดูห้องลมมันซึ่งมองจากสายตานะผมไม่ได้เอาน้ำไปใส่แล้วก็มาเทียบซีซีกันว่าตัวไหนมันปริมาณเยอะกว่ากันแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเป็นวาล์วเยื้องมันจะ ห้องลมมันจะใหญ่กว่าเจ้าตัว ปรับนอกเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นเยื้องแล้วก็มีเล็กนะครับในเล็กนั้นมันก็ได้ปริมาณนิดนึงแล้วมันก็มาเจอวาล์วเยื้องอีกมันก็มีห้องลมที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับก็ แล้วก็มีถามว่า อะไรนะผมลืมแล้วเดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะ เพิ่มห้องลมเล็กปรับนอกจะมีผลอะไรบ้างครับเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะตัวเล็กปรับนอกอ่ะมันจะมีฝาปิดที่เป็นห้องลมผมเคยถอดให้ดูนะครับตอนหลังก็มีคนเขาทำห้องลมแยกเข้ามาแล้วก็เอาไปหมุนเข้ากับตัวนั้น ก็คือแทนฝาปิดอ่ะเพิ่มห้องลมตรงนั้นอ่ะมีผลอะไรไหมก็ส่วนมากก็ไม่มีผลนะส่วนมากเขาจะใส่เพื่อเพิ่มปริมาณลมเพิ่มแรงดันเพิ่มความแรงของเขาเนาะก็ยังไม่เห็นข้อเสียนะข้อเสียก็คือมันโดมามันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ส่วนมากก็เห็นหลายเจ้านะครับมีทำกันอยู่หลายเจ้านะครับ แล้วก็ลำทองเหลืองใช้นานแค่ไหนถึงเปลี่ยนนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าจนกว่ามันจะทำกลุ่มไม่ได้นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเนาะอย่างของผมก็ หลายปีแล้วนะก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันยังแม่นอยู่เนาะก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแต่อายุการใช้งานจริงๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้แค่ไหนแต่จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ คุณอยากจะโบยบินเนาะเขาบอกว่าไกไม่ค่อยเกี่ยว ค้อนแก้ยังไงนะครับมันก็ต้องดูเชียร์ไกนะ เชียร์ไกมันเกาะถึงไหมบางที เชียร์ไกมันต่ำมันก็ไม่เกาะเนาะถ้าวิธีแก้ถ้ามันเป็นที่เชียร์ผมก็แต้มนะผมก็ใช้ตู้เชื่อมแต้มขึ้นมาแล้วก็มาแต่งเอานะครับถ้าเราไม่อยากแต่งก็หาซื้อเชียร์ไกใหม่นะครับส่วนมาก ถ้ามันไม่เกาะมันก็อยู่ที่เชียร์ไกนะครับมันก็เชียร์ไกตัวบนเนาะมันก็ต้องดูด้วยนะว่าเป็นไกกระดกหรือไกตกนะครับแต่หลักๆเลยถ้ามันขึ้นมาแล้วปุ๊บมันไม่เกาะมันก็อยู่ที่เชียร์ไกนะครับ กับตัวบากที่เราบากค้อนเนาะบางคนก็เกี่ยวหัวค้อนบางคนก็เกี่ยวกลางค้อนนะครับก็ถ้าเป็นที่เชียร์ไกผมก็แต้มนะแต้มแล้วก็เจียแต่งเอานะมาก่อนนะ แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าลำทองเหลืองดันลูกเข้าไปในเกลียวแล้วส่องดูจากทางออกมีแสงเข้านิดหน่อยมีผลต่อกลุ่มกระสุนไหมอันนี้ก็ตอบยากนะครับมัน อย่างที่ผมบอกนะถ้าเราทำรังเพลิงมาใหญ่ปุ๊บพอเราใส่โหลดเข้าไปแล้วปุ๊บ มันยังดันส่งลูกขึ้นไปไม่เต็มที่นะก็คือยังเข้าเกลียวไปไม่เต็มที่ถ้ามันเข้าไปอีกหน่อยมันอาจจะมองไม่เห็นแสงก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปลองดูนะแต่ถ้าเข้าไปสุดแล้วก็ยังเห็นแสงอยู่มันก็อาจจะมีผลนะครับก็เหมือนกับ บล็อกที่ผมเก็บไปแล้วเนาะก็คือไม่ได้ตอกแล้วตัวนั้น มันจับเกลียวน้อยนะครับเวลาไปยิงปุ๊บมันเขาเรียกว่าอาการลูกปิวนะครับมันก็คือมันทำกลุ่มไม่ได้นะครับก็คือมัน ยังไงลูกมันเล็กไปลูกมันขนาดเล็กไปนะครับมันไม่พอดีกับลำนะครับแต่อันนี้ของท่านอาจจะแบบยังขึ้นไปไม่สุดก็ได้นะครับลองเช็คดูก่อนนะครับว่าถ้าเราดันเข้าไปอีกสักนิดนึงเอาไม้แขวนเสื้อแทงเข้าไปก็ได้หรือเอาไม้แทงเข้าไปก็ได้ดูว่ามันยังมี แสงอยู่ไหมนะครับปกติมันจะไม่มีนะก็ลองดูนะครับ ถ้ามันมีแล้วเราไปทดสอบแล้วมันทำกลุ่มได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้นักล่าเสือหิวนะครับเขาบอกว่าพี่ชายหลอดอลูมิเนียม38ไม่ได้ใช้งานอายุ ไม่ถ้าไม่ได้ใช้งานจะมี อายุการใช้งานได้นานไหมไม่ได้อัดลมเป็นหลอดเปล่านะครับหลอดอลูมิเนียมนะครับเท่าที่ผมเล่นมาก็ ยังไม่เคยเจอแตกนะ ส่วนมากก็คือที่ผมเคยเจอเคยเห็นก็คือเกลียวมันรูดเนื่องจากเขาถอดเข้าถอดออกแต่งบ่อยนะครับก็เกลียวรูดก็ พุ่งไปชนกระจกรถแตกนะครับก็ ถามว่ามีอายุการใช้งานไหมถ้าเราไม่ได้ใช้เลยผมก็ว่ามันก็ยังใช้ได้ต่อนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเกรดอลูมิเนียมที่เขามาทำนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นนะก็5 ปีก็มีนะก็ยังมีก็ยังใช้กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งาน ที่ตายตัวของมันแน่นอนเลยผมก็ตอบไม่ถูกนะครับก็ดู ถ้าจะให้สังเกตก็ดูเกลียวเป็นหลักนะครับ ถ้าเกลียวมันยังใช้ได้ยังแน่นหนาอยู่ก็ยังน่าใช้อยู่ แต่ถ้าเกลียวสึกเมื่อไหร่ก็สมควรจะเปลี่ยนเนาะแต่ว่า ไอ้แตกเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ แต่เคยเห็นของนอกนะ แต่รู้สึกว่าเขาจะใช้ หลอดไม่หนาเท่าของบ้านเรานะ ของบ้านเรารู้สึกจะหนา5มิล6มิลนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นแตกนะในบ้านเรานะครับ ก็โอเคเนาะน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคำถามเนาะก็ เล็ก ปรับนอกเล็กปรับนอกกับเล็กปรับในอันไหนห้องลมใหญ่กว่า ผมก็ยังยืนยันว่าเป็นตัว ปรับในเนาะ พูดไปพูดมาชักเริ่มงงเนาะว่าปรับนอกกับปรับในว่าไหนมันใหญ่ ก็คือผมเคยถอดมาแล้วมองด้วยตาแล้วนะครับ กับตัววาล์วเยื้องที่มันต่อเล็กนะครับ ผมก็มองดูเนาะว่ามันเป็นรุ่นที่ผมเคย รุ่นที่ผมขายที่ผมก็มีขายนะ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ ก็ผมมองดูแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันห้องลมใหญ่กว่านะ ส่วนจะมากน้อยกว่ากันขนาดไหน ปริมาณเป๊ะๆอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำการทดสอบนะครับ แต่อันนี้ผมก็มองด้วยสายตาก็คือว่าเจ้าตัว วาล์วเยื้อง ที่ต่อเล็กปรับในเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ ปริมาณห้องลมมันใหญ่กว่า ถามว่ามันดียังไง มันก็ตอบยากนะ แต่ส่วนมากอะถ้ามันเป็นห้องลมใหญ่อะเราสามารถ มาแต่งมา modify มันได้ง่ายกว่าที่ว่าจะเป็นห้องลมเล็กๆนะครับ ก็อย่าง FX พูดง่ายๆ อย่าง FX มันก็ ยิ่งรุ่นใหม่ๆนี่เขาใส่เล็ก2ตัวเลยนะครับ ก็คือ เขามีวางเล็ก2ตัวเลย เขาทำไว้ห้องลมยาวเพื่อมันง่ายต่อการกับปรับจูนนะครับ ไม่ว่าจะปรับสปริงหรือ ส่วนมากก็ปรับสปริงเนาะ FX เนาะมันจะมีตัวปรับสปริงนะก็เพื่อเพิ่มความแรงนะครับพอห้องลมมันใหญ่แล้วเนี่ยมันจูนอะไรมันก็ง่ายนะครับ ถ้าห้องลมมันเล็กเนี่ยต่อให้เรา ขยายรูลมเพิ่มสปริงค้อนเข้าไปปริมาณลมมันไม่เพียงพอมันก็จูนยากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับลำที่เราใช้ด้วยนะครับลำ มันก็ มันยังไงความมันไม่รู้จะเอาอะไรมาวัดความพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเทสเองนะว่าห้องลมใหญ่กับห้องลมเล็กอันไหนมันดีกว่ากันมันตอบยากนะครับ ก็มีถามมาหลายเจ้าเหมือนกันเนาะว่า ห้องลมเล็กกับห้องลมใหญ่มันอันไหนมันดีกว่ากันมันตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมส่วนตัวผมก็เลือกเอาใหญ่ไว้ก่อนเพื่อไว้ปรับจูนเนาะถ้ามันใหญ่แล้ว มันลมมันเกินเราก็สามารถมาบล็อกแกนวาล์วช่วยได้ หรือว่าใส่สปริงที่อ่อนลงช่วยก็ได้นะครับ มันก็ง่ายกว่าที่เราจะเล่นห้องลมเล็กๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มา พูดถึงเล็กปรับนอกกับเล็กปรับในพูดไปก็จะงงอีกแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมครับ